ชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนะโออริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
เอามีใครมีไหมมีไหม มีด้วยไหม ถึงไหม
วันนี้เสือพาไปมาเป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับคุณ ชื่อก่อนนะชิดชนกธรรมชาติ ถวายสักการะบูชาองค์ปู่ปริจิตรนาคราชด้วยพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียน พร้อมผลไม้สามอย่างนะซึ่งได้บนขอพรองค์ปู่ไว้ถ้าลูกสาว คือนสกรการ โพธิกุลสอบติดได้งานที่สมัครไว้ จะจัดนางรำถวายเก้านางรำ ถวายองค์ปู่ณวันนี้พอที่ขอไว้สำเร็จแล้วสอบได้ตามที่ขอบพรไว้แล้ว จึงได้จัดเก้านางรำถวายขอองค์ปู่ปาริจิตมาร่วมรับชมพร้อมการแสดงการรำบูชาจากลูกด้วยเถิดและขอ หมดสินบาทขาดสินบนองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจงดลบันดาลบันดาลประทานพรให้ครอบครัวของคุณกนกการ ตั้งแต่บัดนี้ไปมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยด้วยเทอญ สาธุ หมดสินบาทขาดสินบนนะเราก็ไม่เคยรู้จัก
คนเขียนว่างั้นด้วยเนาะดีเนาะ
มีมี
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองขอทอ งนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดนี้ย่อนี่หกห้านั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลา นิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
ก็ขอบพระคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ
นะคะ ก็รำให้กับ FC ช่องเอฟเสือพาไป คุณแม่เดิน
จบแล้วนะคะ